ต้องการเริ่มต้นสร้างธุรกิจออนไลน์เป็นของตัวเองนะคะ บริษัทไม่ต้องสร้างลูกจ้างไม่ต้องมีบัญชีไม่ต้องทำเองเลยค่ะ ไม่ต้องมีหน้าร้านนะคะ ไม่ต้องสต็อกสินค้าให้จมทุน ธุรกิจอะไรคะ ไม่ตื้อง้อขอขาย แค่คุณมีมือถือนะคะ เครื่องเดียวเนี่ยทำที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้นะคะ ขอให้มีอินเทอร์เน็ต ปัจจุบันนะคะอัลฟาของเราเนี่ยขยายไปแล้วมากกว่า เจ็ดสิบ กว่าประเทศทั่วโลกนะคะ ซึ่งเราอยู่ภายใต้ทีมงานของครูไก่นะคะ ออนไลน์เบอร์หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อแจนนะคะ อยู่ประเทศเวลส์นะคะ เป็นคนบุรีรัมย์ มีอาชีพทำอาหารให้เด็กๆที่โรงเรียนนะคะ เป็นแม่ครัวก็ว่าไปเถอะ รายได้เนี่ยมันก็ไม่ได้มากพอนะคะ ที่จะจุนเจือช่วยเหลือทางช่วยเหลือทางบ้าน เพราะว่าค่าครองชีพเนี่ยมันสูงมากๆเลย มันขึ้นทุกวันน่ะ แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะ ความเป็นอัลฟาโดดเด่นยอดเยี่ยมของธุรกิจออนไลน์นะคะทำให้แจนเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้เพิ่มทำควบคู่กับงานประจำที่เราทำอยู่ทุกวันนะคะ มันไม่กระทบต่องานประจำเลย ขอบคุณตัวเองนะคะที่มองหาแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองตัดสินใจลงมือทำถ้าคุณไม่ทำนะคะ คนอื่นเขาก็ทำอยู่ดีใช่ไหมคะ รายได้ทุกวันนี้นะคะ สามารถที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลดหนี้ปลดสิน และก็ถึงเวลาของคุณนะคะ ที่จะไม่ปล่อยให้โอกาสและเวลาเนี่ยหลุดมือไปใช่ไหมคะ แล้วเจอกันที่อัลฟาเจอกันที่ความสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ